เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ คอนเทนต์ที่ไม่สามารถปล่อยผ่านได้ก็คือ The Witcher Collab มาแล้วต้องเล่นซะหน่อยละ ต้องเปิดหาตัวซะหน่อยละ นะฮะก็มาเล่นไว้ ผมเล่นอยู่ใน อะไรว่า Google Play Game ใช่ไหม แล้วผมไม่รู้วิธีถอยออกอะ <laughs> มันใช้เมาส์กด แล้วเราจะถอยออกยังไงผมหาวิธีไม่ได้ครับใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยในคอมเมนต์นะ ผมใช้ลูกกลิ้งที่เมาส์ก็ไม่ยอมถอยออกเห็นไหมมันก็อยู่ที่ ความยิ่งความใหญ่ประมาณนี้ตลอดเวลาเลยอะ โอเคผมเพิ่งจบหอไปฮะแต่ผมไม่ได้บันทึกไว้เนาะเพราะว่ากะจะมาอัดแค่ตอนที่เปิด หาตัวแค่นั้นแหละ ทีนี้ผมจะต้องเอาตัวเข้าไปเก็บยังไงวะ เคลียร์พื้นที่รอ นอร์มอนนี่คืออะไรวะ งงเลยไม่ได้เล่นนาน โอเคเราจะมาเริ่มทำการ summon กันเลยฮะเพื่อหาตัวใหม่ ที่ collab ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่เอาไว้ก่อนแล้วกัน ซื้อแสงมืดไว้ด้วย ธาตุอะไรเดีย ธาตุน้ำบ้างแล้วกัน มีตัวอะไรธาตุน้ำน่าเล่น นกแก้วน้ำยังไม่มีโอเค เสียงผมอุ้ยนะไม่ค่อยสบายด้วยช่วงนี้เป็นโควิดแล้วเหรอไม่รู้ ล่าสุดคือคนที่รู้จักแม่งเป็นโควิดด้วย อาจจะติดโควิดมาก็ได้นะครับ แต่ก็บ่อยยั่นอยู่แล้วเพราะเป็นมาหลายรอบแล้วเฉยๆแล้วโควิดรู้สึกเหมือนเป็นหวัดธรรมดาเลยถ้าเป็นก็เป็นเถอะ เนาะ เอาละ เราพร้อมยังทุกอย่างเก็บพร้อม ต้องไปที่ channel ที่เราคุ้นเคย118นะฮะ channel นี้เป็น channel ที่ถูกโฉลกกับผมที่สุดเพราะผมได้5ดาวแสงมืดก็จาก channel นี้ วันนี้เรามีแสงมืดอยู่ที่4ชิ้น ไป ตัวใหม่นี่มีโอกาสธาตุได้อะไรบ้างอ่ะ4ดาว5ดาว5ดาวเป็นธาตุน้ำ แล้วก็ อ๋อนี่มันคัมภีร์ธาตุน้ำนี่หว่า ลองดูเนี่ย4ดาวเป็นตัวทริช ส่วนถ้าเกิดเป็น เกโร5ดาวชัวร์เลยใช่ไหมถ้าเป็นเยนนิเฟอร์ก็5ดาวชัวร์ถ้าเป็น ซีรี ก็5ดาวหมดนี่หว่า มีแค่ทริชเท่านั้นที่เป็น4ดาว โอ้ย แล้วก็เยนนิเฟอร์ด้วยเนี่ยอ๋อ เยนนิเฟอร์ลมเหรอ ถ้าเยนนิเฟอร์ไฟกับเยนนิเฟอร์น้ำไม่เป็น โอเค เป็น5ดาว โอเค งั้นก็เริ่มกระบวนการ สีฟ้าก่อน ธาตุน้ำก่อน เฮ้ย ออกมาทำไมอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน มีอะไรให้รับได้ป่ะ โห นี่แจกอาร์คแสงเลยเหรอวะ <laughs> ไม่ใช่ มีรูปอาร์คแสงด้วยแบบ โอ้โห ได้เลย กดปุ๊บ รับเลย อาร์คแสงเนี่ยเหรอ แสดงว่าต้องได้เจอรัลอยู่แล้วดิ ไอเกอรัลเนี่ย น่าจะแจกอยู่แล้วแหละ ตัวธาตุน้ำใช่ป่ะ โอเค แล้วมีอะไรอีก ไม่มีแล้วเหรอ มา วันนี้ต้องได้อะไรกลับบ้านมา ต้องได้อะไรใหม่ๆกลับบ้าน เบรดแดนเซอร์ ไม่ใหม่ เก่าแล้ว ไป ลม10ทีล้วน อึ๊บ 5ดาวอ่ะ ไม่ใช่ เป็นฟักทอง โอ้ โลโบ มาอีก ผ่าดีเหลือเกิน โลโบ มันออกซ้ำได้ไงวะ โห ไม่อยากจะเชื่อเลย เพิ่งออกมาเมื่อกี้อ่ะ ระบบแรนดอมมึงมีปัญหานะเนี่ย ระบบแรนดอมมึงห่วยมากเลยเกมเนี้ย โอกาสออกตัวซ้ำนี่มันเหมือนแบบถูกหวยซ้ำอีกรอบหนึ่งมันเป็นไปได้เหรอวะ สุดยอดจริงฮะ อันนี้ไม่อยากเปิดเลยไม่อยากได้ มา มีส้มนะ กดไป8ทีก่อน ตัวคอลแลบยังไม่ออกเลยเนี่ย อันนี้ตัวใหม่สมัย Assassin's Creed <laughs> นึกว่าตัวอะไรงงเหมือนกันนะตอนแรกอ่ะจำได้แล้วอ๋อสมัย Assassin's Creed นี่เอง ฮัลโหลเงียบกริบ ฮัลโหล10 ทีสุดท้าย มาแล้วว่ะ collab เยเนเฟอร์4ดาว ไม่ใช่ซีรี ธาตุไฟจะเป็น4ดาวเหรอโถ โถโถโถ อย่างน้อยก็ได้อะไรใหม่ๆติดไม้ติดมือกลับบ้านมาแล้วครับตอนนี้โอเคไหมทุกคน ถือว่าประสบความสำเร็จ ด้วย scroll เพียงน้อยนิดเนี่ยเราได้มาก็สุดยอดแล้ว ต่อไปก็ Legendary มาอุ้ยกระตุกนิดนึงมาแล้วว่ะ ฮัลโหล มาจริงว่ะแต่มันเป็นภาคเก่า เป็น ธาตุลมซะด้วยสินะโอ้ยังไม่มีครับถือว่าโอเค ถือว่าโอเคมาก
เราแค่ไปฉี่
แล้วก็ไปฉี่ก็ฉี่ข้างนอกก็ได้นี่ฉี่มาในห้องล่ะเคดินโถ่เอ้ยหาเรื่องมากวนพ่อมากกว่ามั้ง Weapon Master ฮะน้องดอมของเราถูก nerf ป่ะ nerf ไม่รู้อ่ะแต่ยังไม่มีฮะ โอเคเนาะถือว่าประสบความสำเร็จนะเปิดมาแค่นี้ก็ได้5ดาวแล้ว ต่อไปมาดูแสงมืดกันฮะ ฮัลโหล ทักทายหน่อยดิ ทักทายหน่อยดิ Light and Dark เนี่ยต้องทักทายซ้ำอีกทีนึงครั้งสุดท้าย ฮึบ แห้งกรอบไปฮะโอเคเรามาจบท้ายกันด้วย scroll นี้กันเลย Legendary Scroll ของเรา ฮึบ ไหลลื่นปรื๊ด แสงมืด ไม่มา เรียบร้อยฮะ ถือว่าเป็นการ เปิดที่คุ้มค่าเลยทีเดียวนะฮะกับ scroll เพียงน้อยนิด
ขออ่านเสียงด้วยได้ไหม
ที่เรามี เสียงด้วยอะไรมีอะไรให้อัดเหรอครับไม่มีอะไรให้อัดด้วยครับพอจบแล้วเสร็จแล้วครับ ถ้าเลิศอะไรวะเนี่ย
แต่ผมอยาก
อ้าวยังมีให้อีก4อันโอเค
พ่อครับผมเบาเสียงให้นะ
ไม่ได้5ดาวตัวใหม่แต่ว่าก็ได้ น้องโดมินิกโตเลนโตมานะฮะ แต่ก็ได้4ดาว คิริมา ก็โอเคเนาะ ไหนน้องคิริเราเก่งมะ
เก่งไหมพ่อ
อยู่ไหนวะหาไม่เจอ หรือว่ามันที่เต็ม ที่มันเต็มมาดิมันเลยไปอยู่ในคลัง เราต้องเอา โดมินิกโตเลนโตมาด้วย นี่ไงโดมินิกโตโรโต้ของเรา แล้วก็ นี่ ซีรีหน้าใหม่ ดูเหมือนจะเก่งให้มีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ามีอะไรเกิดขึ้น มีของอะไรให้แลกด้วยอ๋อเพราะว่ามันไอ้นี่ไง ทุกครั้งที่เปิดใช่ป่ะจะได้ใช่ป่ะ แล้วได้อะไรบ้างวะ ได้อันเดียวเองอ่ะ <sighs> โอเค เรามาลุ้นกันอีกครั้งโอเคไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอะไร ก็เป็นอันจบแล้ว นะครับ สำหรับการ มาเปิดสกอร์ทำคอนเทนต์กันในวันนี้ ขอดูหน้าน้องซีรีส์เป็น ขวัญตาหน่อยดิน้องว่าไง น้องมันเท่เนี่ย อ๋อธาตุไฟมันเท่ ทำอะไรได้บ้างตี2ทีปุ๊บทำให้ ความรุนแรงตามความเร็ว speed ของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ ทุกการโจมตีนั้นจะเพิ่มโอกาสที่ทำให้ติดตีฉลับนั่นเองนะครับ แล้วก็อันที่2ก็เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด3ครั้งเพื่อทำความรุนแรงตามความเร็วการโจมตีแล้วก็ HP สูงสุดของศัตรูด้วยและนี่เป็น skill ติดตัว Wolf School Training นะฮะโรงเรียนหมาป่านั่นเอง เป็นการอะไรเนี่ย Critical Rate ของเรานั้นจะเพิ่มขึ้นตามกับความเร็วการโจมตีของเราอย่างนั้นเหรอ ยิ่ง speed เยอะ Critical ก็จะเพิ่มเงี้ยเราไม่ต้องทำ Critical 100% ก็ได้ใช่ไหม ถ้าเกิด Critical คุณถึง 100% โอ้แล้ว Critical Damage ก็จะแรงขึ้นอีกเหรอ สุดยอดไปเลยนี่มันสายแบบ ตีแตกเป็นตัวตัวตีแตกเป็นตัวตัวไป แล้วน้องโดมินิกของเราเป็นยังไงบ้าง โจมตีทุกครั้งก็จะเพิ่มกับ 100% ของพลังโจมตี Attack Power ของเราเลย ในตอนที่เราโจมตีศัตรู ใน turn ของเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็พลังโจมตีนี้จะเพิ่มขึ้นอีก 100% ถ้าเกิด HP ของเรานั้น มากกว่า 50% นะฮะ แล้วก็จะฟื้นพลังให้เราด้วยฟื้น HP กลับมา ถ้าเกิดเราตีไปแล้ว HP เราต่ำกว่า 50% นั่นเองคือใกล้ตายจะดูดเลือดกลับมาแต่จะตีไม่แรงเท่ากับตอนเลือดเกิน 50% นั่นเองถ้าเลือดเกิน 50% จะตีแรงเพิ่มอีก 100% โอ้ ถึงว่าเขาว่าตัวนี้โกงอะพอจะตายจะตายแม่งก็ฟื้นกลับมาใช่ไหมและ EX ออกรัวๆด้วยอะไรประมาณนั้น โอเคก็ผมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้มีโอกาสมาเปิด อีก ID หนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วจะมาบันทึกให้ดูเผื่อจะได้อะไรดีๆนะฮะไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย